เอ้าคุณยี่สาย
ฮะ
สวัสดีแน่ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
มาดีกล้องได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจาก เลิกการเลิกงานแล้ว ก็พากันมาตัวป่านะครับ อยู่ที่ใต้ต้นไม้เด้อ น้องข้างในอยากตามมามาเลย มาครับเส้นสายนะฮะ สายแววปรมาคนเก่าคนเดิม คนอุบลน้อยเนาะ
คนอุบลคนอุบล
คนอุบล คนอุบลขี่พวกคนยี่หลีติ
เขาเศร้าคนแล้ว
โอ้ย บรรยากาศยามแลงนะครับจะโมงแล้วสี่โมง
สี่โมงแรงสี่โมงแรงโดยประมาณ
สี่โมงแรงนะครับ โอ้ยัง ฟังจากโลนี่แหละพี่น้อง ยางมา วางจากโลนี่แหละ พวกไก่แห้งเขาเฮ็ดเขาสอมทางอยู่เนาะ เอาบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สายแววปลามา นั่งเฝ้าเบ็ดเฮ็ดกอจออยู่ เอานะครับมาลุ้นกันนะครับว่ามื้อนี้นะครับ เฮาสิได้ปลาเมื่อต้ม เมื่อแกงเมื่อแก้วบ่นะครับ หรือสิได้กินปลากระป๋องนะครับ เออ ลมก็อยากแห้งแหน่จังน้อยพี่น้องนะครับลมแห้งจังน้อยนะครับ แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคดอกนะครับ ฝากติดตามน้ำไม่เด้อนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับ อยู่เทิงอะไรนะครับ ว่ามันกระดิ่งดอกพี่น้องเป็นระฆังนะครับ ฝากกดระฆังหน่วยใหญ่น้ำเนี่ยตีระฆังมันดังเป้งเป้งเป้งรอดพี่น้องนะครับ เอานะครับภาพ เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเบิ่งบรรยากาศอีกจัก หน่อยก่อนนะครับ เอานะครับ พาพี่พ่อน้องมึงบรรยากาศนะฮะ มีสาย ว่าไหนมีอีหยังบ่กับพี่น้องบ่เดี๋ยวนี้
ไอ้
ว่ามาเบิ่งกันนะมีหยังบ่กับพี่กับน้องบ่
มีแล้ว
บ่มีแนวเว้าเนาะ
อ่า ปลากับบ่ทันตอดอยู่
ปลากับพันนี่ตรวจ ใส่หยังไปแน่ก็ปะเบ็ดนั่นน่ะ
ฮะ จัดบุฟเฟ่ต์ให้เลย
จัดบุฟเฟ่ต์ให้เลย
อ่า
ขี่กระเดือนกับปลา
เดือน กับปลา
เอานะครับนั่นเบ็ดพ่อใหญ่สายนะฮะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แดดมันส่องนะฮะ นั่นแหละเบ็ดพ่อใหญ่สายนะครับ นี่เบ็ดผมนะฮะ เบ็ดจีดีอยู่คือกันนะครับนี่ละบรรยากาศนะครับ นี่ละเขาเอื้นต้นไม้นะฮะมันมีต้นไม้อำหมเขาเอื้นต้นไม้นะครับ
อืมไม้เป็นไม้
อ่าไม้ต้นไม้นะครับไม้นี่นะครับ ไม้สะพาน คือสิคนสิไปหลายมือนี่ เลยบ่ไปนะครับ ต่างมาหาปลาซิวน้ำครับปลาซิวกับปลาเขายกตัวพี่น้อง น้ำใสจิงลิงป่านตาแมวป่านน้ำทะเลเนาะน้ำก็ได้ ให้สายโดดลงในน้ำจากบาทนี่นะ
ฮะ โอ้ยบีเบอร์เห็นบ่บีเบอร์
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
ฮ่านั่นน่ะบีเบอร์ลอยอยู่นะ
พี่น้องเห็นตัวริเวอร์บ่ฮะหนูนะฮะ เขาเอิ้นนี่หยังภาษาฝรั่ง บ้านเขาเอิ้นหนูเนาะดิซูมไปเบิ่งนะฮะพูดล่ะพี่น้องเห็นบ่โตบักย่างใหญ่เด้พี่น้อง กินได้อยู่บ่พี่ใส่
ฮะ
กินได้บ่
นี่
ได้อยู่เนาะ
สัตว์สงวนเขาได้
เป็นสัตว์สงวนนะฮะ สงวนอยู่บ่ตัวริเวอร์นี่มันกัดไม้กัดอะไร แขวเพิ่นคมๆเด้พี่น้องแขวตัวนี้ กัดต้นไม้ล้ม เป็นต้นหมดเลย
เรา
เอาพี่น้องเบิ่งนะฮะ
บอกมันกัดมามันกัด
มองหมอกัดนะฮะมองบักริเวอร์กัดบางนึงนี่ล่ะ ใช่ล่ะ
อย่างเงี้ยเอา
เดี๋ยวครับย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะฮะ
ขาดเลยเป็นตอนเลย
ขาดเป็นท่อนเลยพี่น้อง โอ้กล้องอาจจะสั่นได้พี่น้องมือขี้หิน เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า กัดเข้าไปเป็นต้นนึงน่ะ ต้นนึงนี่ขาดเลยพี่น้อง นะครับ ซ้ำไม้ซ้ำเลื่อยไอ้เครื่องเลื่อยไม้ ผมมาแรกๆผมนึกว่า มันเป็นตัวผู้ใดว่าเลื่อยไม้ถิ่มไว้นี่ผมว่า แท้ๆเป็น ตัวนี้แล้วนะฮะเจ้าทินเพิ่น ตัวริเวอร์นะครับ พุ่นละมุดน้ำตะปองตะปองตะปองอยู่ละ เพิ่น เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นนะฮะ นี่แหละห้างเพิ่น นะฮะ ออกลูกออกเต้ามีลูกมีเต้าจ้างหลายเด้พี่น้อง ไม่ธรรมดาเด้นะฮะ เอามาลุ้นเบ็ดกันเบิ่งนะครับ ว่ามันสิตอดบ่นะครับมือนี้นะครับ หรือมันจีมิดจีรีปานกุจีฟังธรรม หรือมันสิมิดจีรีปานหอยไข่เนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันเลยนะครับ มือนี้นะครับ ว่าเฮาสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังบ่ หรือว่าสิได้กลับเมื่อบ้านกินปลากระป๋อง มาตัวป่าบ่ได้เมียด่าเด้เฮาใส เขาว่าเฮามาหาผู้สาวมาเที่ยวดิ ผลลาพนังพญาสายกำลังเฮ็ดโกซอนะครับทีมงานนี้นะครับมากันสองคนนะครับ อ่าหมองนี้ก็อยากมีคนมาหลายอยู่นะครับเขาว่า บ่ค่อยมีหม่องจอดรถจอดลาว่าซั่นเขาเฮ็ดทางเนาะ นะครับ ก็เลย บ่มีคนมานะครับปกติก็ ซุปีกับหม่องนี้แหละพี่น้องนะครับ ไม้ต้นไม้เลยพี่น้อง นะฮะพุ่นละนะฮะแดดอยากแห้งได้จักหน่อยนะครับ เอานี่แหละนะครับบรรยากาศตอนประมาณสี่โมงนะครับ หมองพุ่นก็ที่เหลียวอยู่หึนพุ่นก็เป็นหมอง อ่าเล่นกีฬานะครับของฝรั่งเพิ่นนะฮะเซาเล่นเด้พี่น้อง มันผู้ใดอยากเล่นก็มาเล่นเด้ ต้องมีเงินเซาเพิ่นนะครับ ถัดไปพุ่นก็เป็นเขานะฮะ คลองน้ำนี่นะครับพี่น้องครับเพิ่นบ่น่าจะได้จกเองแล้วนะครับเพราะมันเป็นคลองน้ำตาม ริมภูเขานะฮะ ก็เป็นอย่างซี่แหละพี่น้องนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ สั้นเขานะครับมันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นคลองน้ำแต่ว่าเลิกเป็นตะไนายนี่พี่น้อง นี่แหละนะครับบรรยากาศตอนประมาณสี่โมงนะครับใต้ต้นไม้นะฮะ ทิวทัศน์งามๆทิวทัศน์สวยๆนะฮะ อันนี้ต้นไม้ตายเด้อพี่น้องนะฮะ ทั้งๆนี่ก็เป็นมองตีกอล์ฟนะฮะ นี่ทั้งๆนี่ มือดีขึ้นดีนะครับนอนตัวป่าอยู่ดีๆลูกกอล์ฟหล่นใส่หัวดังป๊อกเลือดเสียงวะ เอานะครับหลังจาก ที่เฮาทำการตบเบ็ดแล้วนะครับ คันมีเสือไผ่หยังนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคันมีเสือไผ่หยังเฮาก็ จังมาเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องนะครับ
แฟนบ้านหมูตัวนี้
เอานะครับพี่น้องนะครับหลังจากเข้ามาตัวป่านะครับ อัปเดตสถานการณ์เนี่ยไม่ใช่สายได้บ่ป่า
บ่ได้จักตัว ปลาบ่มี
<laughs> เอาตอนนี้เขากำลังเดินทางกลับนะครับพี่น้องครับ ป่าบ่มีว่าท่านไม่ใช่สายว่า
บ่ได้ปลาจักตัว
เออ ไม้ไม้นี่ไปยังไหนไม้นี่
เฮ้ยบ่คือบ่คือ
ไม้นี่บ่คือนะครับ มีสายว่า โอ้ผุนตำรวจจับพายแม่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 อยู่หุ่นมันสาย มันมันจะมาจับเฮาตัวปลาบ่
เฮ้ยบ่แม่นดอก เออเขาอยู่
พูดอะ
มีคนตกปลาเขาอยู่เนี่ย อืมพ่อใหญ่สอนกุ้งอยู่พุ่น
ใช่ล่ะ ห่วย เอิ้นเราขึ้นมาได้แม่พ่อใหญ่ เฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ
เข้ามาก็อาบน้ำ
อ่าอ่า โอ้ยพี่น้องเห็นตำรวจบ่ จับไปดูมาบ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 อยู่ นะ อันนี้นะครับบรรยากาศยามแลงนะครับบรรยากาศยามแลงนะครับเดี๋ยวบรรยากาศอย่าเพิ่งไปออกแดด นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงทั่วไปนะครับ นั่นแหละมองเฮาตัวป่าเนาะ นั่นละปุ่มเป็นปุ่มนั่นแหละ น้องบักไงมันมีป่าพี่น้องนะครับเป็นตะงึด เนาะบรรยากาศเนาะ น้องบักไงเป็นยังบ่มีป่าเนาะ บรรยากาศยามแลงนะครับสองทุ่มนะครับบ่แรงเลยสองทุ่ม
เอาผมบ่แรงแล้ว
<laughs> นี่นะครับทั่วไปนะครับ โอ้ ตัวปลาก็บ่ได้ปลาเนาะ
ไปเก็บเอาแอปเปิ้ลพุ่นน่ะ
ว่าสิ ไป หาปลาบูอยู่เนาะ ปลาบูกับบ่มี ช่วงนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นลุยงานกันต่อนะครับ กำลังปั่นจักรยาน เหยียบรอยเศร้าเลยเรา มันธรรมดา เอามาสาย หวัดดีพี่หวัดดีน้องแน่มื้อนี้คลิปนี้แรงนี้นะครับ สมแล้วเบิ่งแล้วมวล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำนะครับมื้อนี้แกงนี้นะครับผมพร้อม พ่อใหญ่สายแววนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ